ช่องรักการทดสัสดีครับคลิปนี้เป็น,าาน,บบน, 21, นแนวทางหลาพัฒนาฉบับเม็ดเดียวของครูอังคณาวันที่21พฤศจิกายน2568แนวทางลาพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้1 3 2จับวิน1 3 3 2และ1 2ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดย รูอังคณาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้ช่องรักรังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ